คันไม่แดงไม่มีแรงเดิน พี่ครับเมื่อไหร่จะตามคัน PENN FIERCE JIG มาให้ผม มาแล้วจ้า all new ปี 2024 นะคะ เหมือนเดิม คัน spinning 2ท่อนต่อโคนนะคะ มา 2 weight เลย PE 3 แล้วก็ PE 5 นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ความแตกต่างอันนี้ PE 3 อันนี้ PE 5 ใหญ่กว่ากันติดเดียวนะคะ มาเอาเริ่มจากอะไรก่อนดี PE 3 แล้วกัน PE 3 นะคะ เป็นคัน6ฟุต3ต่อโคนนะคะ6ฟุต3ต่อโคน มาเฉพาะ spinning เท่านั้นนะคะ นี่ด้ามแต่งแบบเท่ๆนะคะ สีดำแดงแบบหล่อๆนะคะข้อสำคัญคือ แต่งเต็มมาจากบริษัทเรียบร้อยนะคะรีซีท FUJI ไกด์ FUJI FUJI ไปเลยนะคะ คันก็เป็นคันทะเลเนาะคือชื่อรุ่นเขาคือคัน PENN FIERCE JIG นะคะ ลูกค้าหลายคนถามตกทะเลได้ไหมคัน PENN FIERCE JIG นะคะ ตกทะเลค่ะพี่แต่หลายคนเอาไปตกปลาสวายกัน ความยาว6ฟุต3นะคะ weight PE 1-3นะคะ เหยื่อ jig ที่เล่นได้ก็คือ 60 ถึง 200 กรัมนะคะ ราคาโปรจาก 2,190 เหลือเพียง 1,890 นะคะ EMS ครั้งละ 100 บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้น พกไว้ท้ายรถได้อย่างเท่ มาพร้อมซองคันอย่างดีนะคะ ของแท้แน่นอน มาดู weight ยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับสายออกอันดามัน แล้วก็ตกปลาบึก นี่ PE 2-5 หรือเรียกว่า PE 5 นะคะ ไกด์ FUJI รีซีท FUJI เหมือนกันหมดเลย ความยาวเขาจะอยู่ที่ 6 ฟุตนะคะ จะแข็งกว่าตัว PE 3 นิดนึง คันก็เลยจะต้องสั้นกว่านิดนึงนะคะ น้ำหนักคันเบาเด้งดี cast pop พวกเหยื่อป๊อปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้ได้นะคะพี่เล่นเหยื่อ jig 100ถึง300 กรัมนะคะ PE ที่เหมาะสมก็คือ2-5 ราคาโปรจาก 2,290 เหลือเพียง 1,990 บาท โอนเงินก่อนส่งนะคะ EMS ครั้งละ 100 บาท ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คัน ตัวนี้เราจัดให้ราคาพิเศษ รีบหน่อยนะคะ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ หมดแล้วหมดเลยแน่นอนจ้า